การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก การเศร้าโศกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหล สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปเป็นธรรมดา ตอนนี้เราทุกคนล้วนแล้วแต่อิ่มท้อง เพราะเราเพิ่งทานอาหารกินอาหารมาเมื่อสักครู่ การอิ่มเกิดขึ้นแก่เราแล้ว สักพักความอิ่มนี้จะตั้งอยู่สักพักหนึ่งเรื่อยๆไปหลายชั่วโมง แล้วเดี๋ยวถึงตกตอนเย็นความอิ่มนี้จะดับไป ความหิวจะกลับมาใหม่ชดเชย นั่นความหิวเกิดขึ้นอีกแล้ว เมื่อหิวเกิดขึ้นเราก็ตอบสนองต่อความหิวด้วยการไปกิน ความหิวนั้นก็ดับไป ความอิ่มก็เกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่สักพักหนึ่ง ความอิ่มก็ดับไป ความหิวก็เกิดขึ้นมา มันเกิดดับตลอดวันตลอดคืนในการใช้ชีวิตของเรา แต่เราไม่เคยมีสติไปตามพิจารณามาเลยว่า เฮ้ย มันไม่เที่ยง มันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเลย เราเคยเห็นความเปลี่ยนแปลงตัวนี้ไหม วันนี้อาบน้ำ พรุ่งนี้ก็ต้องอาบน้ำ วันถัดไปก็ต้องอาบน้ำ เราอาบน้ำพอร่างกายมันสกปรกโสโครก เมื่อความสกปรกเกิดขึ้นความสกปรกก็ตั้งอยู่ เมื่อความสกปรกตั้งอยู่ เราต้องการให้มันดับไป เราก็เลยเอาร่างกายตัวเองไปอาบน้ำ เมื่อเอาร่างกายไปอาบน้ำความสกปรกก็ดับไป เมื่อความสกปรกดับไปความสะอาดก็เกิดขึ้น ความสะอาดตั้งอยู่สักพักหนึ่ง ความสะอาดก็ดับไป ความสกปรกก็เกิดขึ้นแทน ไม่เที่ยงอีกแล้ว ความสะอาดของกายนี้ก็ไม่เที่ยง แต่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าความสะอาดนี้จะอยู่กับเราไปตลอดเวลา ความสุขความทุกข์นี้จะอยู่กับเราไปตลอดเวลา แต่มันไม่เคยอยู่เลย แต่เราพยายามจะบังคับให้มันอยู่กับเราไปตลอดเวลา แต่มันอยู่ไม่ได้ เพราะมันพร้อมจะเสื่อมสลายแตกทำลายอยู่ตลอดเวลา แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราเห็นแล้วนะว่าทุกอย่างเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง หน้าตาเราวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลง ผิวพรรณวันหนึ่งเราก็เปลี่ยนแปลง ยิ่งใจนี่ยิ่งเปลี่ยนทุกวันเลย เปลี่ยนทุกเวลาเปลี่ยนทุกขณะจิต มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นตามสภาวะตามความแปรปรวนของมัน เพราะความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้จึงนำมาซึ่งทุกขัง ความทุกข์จึงเกิดขึ้นแก่เรา เพราะความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของมัน เราเห็นความแปรปรวน แต่เราไม่อยากให้มันแปรปรวน ทุกข์เกิดแล้ว เราอยากให้สามีภรรยาบุตรธิดาญาติสาโลหิตของเรา อยู่กับเราไปตลอดกาลยาวนานไม่ต้องตายจากกัน เพราะไม่อยากพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก แต่เขาพลัดพรากจากของอันเป็นที่รัก เพราะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา นั่นทุกข์อีกแล้ว แล้วเราอยากเดินหนีจากความทุกข์ แต่เรากลับไปพยายามรักษาอัตภาพของการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนี้ ให้อยู่กับเราไปตลอดเวลา แล้วมันจะไม่ทุกข์ได้ยังไง เราทุกข์เพราะเราไม่ยอมรับสภาพตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เที่ยง มันแปรปรวน มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา เราไม่ยอมรับต่อสภาพเหล่านี้ เราจึงต้องทนทุกข์ทรมานกับมัน เพราะไม่ยอมรับความจริง ให้เรามองเห็นการใช้ชีวิตของเราในทุกๆช่วงเวลาในทุกๆขณะจิตว่ามันไม่เที่ยง